الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราพี่น้องนึกดูถึงความเมตตาของอัลลอฮ์นะครับ ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยจนกระทั่งถึงตอนแก้บวชเนี่ย อากาศมันร้อน แล้วมันร้อนมากด้วย แต่พี่น้องนึกดูสภาพตอนที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เรายืนละหมาดเนี่ย อากาศเนี่ยมันเย็นกว่าตอนเวลากลางวัน ถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาให้เวลาเนี่ยมันร้อนเหมือนตอนกลางวัน พี่น้องคิดว่าพี่น้องจะปฏิบัติอิบาดะห์ในสภาพแบบไหน ใช่ไหมครับฉะนั้นนี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้เมตตาพวกเรานะครับฉะนั้นเราอยู่ในเดือนรอมฎอนเราควรที่จะต้องรักษาเราควรที่จะต้องพยายามเก็บเกี่ยวคุณงามความดีให้มากๆนะครับและหนึ่งในอิบาดะห์ที่มีความสำคัญและเป็นอิบาดะห์ชั้นยอด นะครับที่เราควรจะต้องให้ความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนรอมฎอนเดือนนี้เพราะนี่คือโอกาสอันดีพี่น้องเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นใกล้ชิดกับอัลลอฮฺตะอาลามากที่สุดนั่นคือการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเดือนรอมฎอนคือเดือนแห่งการขอดุอาและเดือนรอมฎอนคือช่วงเวลาที่ดุอาจะถูกตอบรับมากที่สุดทำไมพี่น้องนั่นก็เพราะว่าประตูสวรรค์ทั้ง8บานนั้นถูกเปิดออกตลอดทั้งเดือนรอมฎอนฉะนั้นนี่จึงเป็นโอกาสอันดีที่เราจะใช้เวลาในช่วงเดือนรอมฎอนนี้ในการขอดุอาให้มากๆเพราะการขอดุอานั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับไม่ขาดทุนพี่น้องคนที่ขอดุอาไม่มีใครขาดทุนเพราะยิ่งเราขอมากเรายิ่งได้รับกับความดีงามมากเพราะดุอาแต่ละครั้งที่เราขอพี่น้องจะทำให้เราได้รับกับสิ่งที่ดีงามมากเลยเพราะมีประโยชน์มากพี่น้องตราบใดที่หนึ่งไม่มีสิ่งที่จะมากั้นไม่ให้ดุอาของเราถูกตอบรับนะหมายความว่าเราไม่ได้กินของฮารอม เราไม่ได้กินของฮารอมและอยู่ในร่างกายของเราเราไม่ได้สวมใส่ของฮารอมเราไม่ได้ปฏิบัติในสิ่งที่จะทำให้ดุอาของเราไม่ถูกตอบรับและเราขอดุอาในช่วงเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับดุอาและนี่ก็คือหนึ่งในช่วงเวลานั้นคือเดือนรอมฎอนฉะนั้นหากว่าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้ที่จะมากั้นไม่ให้ดุอาเราถูกตอบรับเนี่ยดุอาที่เราขอทุกครั้งจะมีแต่ความดีงามพี่น้องหนึ่งในความดีงามที่เราจะได้รับคืออะไรครับเวลาที่เราขอดุอาการขอดุอาจะเป็นสิ่งที่ป้องกันเราให้พ้นจากความโกรธกริ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครที่ไม่อยากให้อัลลอฮฺตะอาลาโกรธเนี่ยขอดุอามากๆทำไมพี่น้องเพราะท่านรอซูลสอนบอกว่ามันลัมยัสอะลิลลาฮ์ยักฎบอะลัยฮิท่านรอซูลบอกใครที่ไม่ขออัลลอฮ์ ใครที่ไม่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาจะโกรธคนคนนั้นฉะนั้นหากพี่น้องไม่อยากให้อัลลอฮ์ตะอาลาโกรธเราเนี่ยขอดุอาให้มากๆสองเวลาที่เราขอดุอามากยิ่งเท่าไหร่ พี่น้องคิดว่าเวลาที่พี่น้องขอดุอามากๆพี่น้องจะมีความสุขไหมเราจะยิ่งมีความสุขจะยิ่งมีความสบายใจไอ้เรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นในดุนยาเนี่ยจะได้รับทางแก้ไขจะมีทางออกจะได้รับความง่ายดายในการงานที่เราปฏิบัติหากว่าเราขอแบบไหนขอแบบจริงจังและก็จริงใจนะ ไม่ใช่ขอแบบว่าขอแบบนั้นไม่รู้ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ขอแบบนี้แต่ใจอยู่ไหนก็ไม่รู้ขอต้องใจต้องจดจ่ออยู่สิ่งที่เราขอและจะต้องมั่นใจในสิ่งที่เราหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยประการที่3เมื่อไรที่เราขอดุอามากๆอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เราได้รับทางออกในเร็ววัน เวลาที่เราเกิดความกลัดกลุ้มเนี่ยเมื่อเราขอดุอามากๆหวังต่ออัลลอฮฺตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เราได้รับทางออกพี่น้องเห็นไหมท่านรอซูลสอนอะไรเราท่านรอซูลบอกไว้ในหะดีษบทหนึ่ง บอกว่าอะไรเวลาที่ท่านรอซูลทุกข์ใจเนี่ยท่านรอซูลจะขอดุอาไว้ไงพี่น้องยาฮัยยูยากอยยูมใช่ไหมเราเรียนแล้วเนี่ย 2-3 วันที่แล้วยาฮัยยูยากอยยูมบิเราะห์มะติกะอัสตะฆีซ แล้วนี่อะไรพี่น้องคือการขอดุอานี่คือการตะวัสซุลกับอัลลอฮ์ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการใช้ชื่อของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอ้อัลลอฮ์โอ้ผู้ทรงมีชีวิตอันอมตะมีชีวิตอันสมบูรณ์โอ้อัลลอฮ์พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ด้วยตัวพระองค์เองเนี่ยข้าพระองค์วิงวอนขอความช่วยเหลือจากพระองค์ขอมากๆพี่น้องเวลาที่เราทุกข์ใจท่านรอซูลครั้งหนึ่งครับสอนท่านหญิงอัสมาบินติอุมัยส์รอฎิยัลลอฮุอันฮาสอนดุอาบทหนึ่งให้นางกล่าวเวลาที่นางเกิดความกลัดกลุ้มใจขอว่าอะไรพี่น้องอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ร็อบบี ลาอุชริกุบิฮิชัยอาขอบทนี้ให้ติดปากเราพี่น้องแบบไหนล่ะเรียกอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์พระองค์คือพระผู้อภิบาลของฉัน ลาอุชริกุบิฮิชัยอาฉันเนี่ยข้าพระองค์เนี่ยไม่เคยทำชิริกกับพระองค์เลยนะเป็นอะไรนะพี่น้องเป็นดุอาเป็นการตะวัสซุลแปลว่าเป็นการขอดุอาโดยใช้สื่อกลางและสื่อกลางในที่นี้คืออะไรใช้ชื่อของอัลลอฮ์ใช่ไหมสองใช้การงานที่ดีคือฉันไม่เคยทำชิริกกับอัลลอฮ์เลยขอพระองค์เมตตาฉันด้วยเถิดฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ดุอาเหล่านี้จะต้องให้ติดปากเราเป็นประจำและประการที่สี่เมื่อเราขอดุอามากๆพี่น้องรู้ไหมจะยิ่งทำให้เราเป็นคนที่มีความมั่นใจในอัลลอฮ์จะยิ่งทำให้เราเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นและหวังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะทำให้เราเป็นคนที่ไม่มีความท้อแท้ใจไม่มีความหมดสิ้นในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเราหวังจากใครเราหวังจากอัลลอฮ์ ใช่ไหมครับแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าในสิ่งที่เราขอเนี่ยตราบใดที่เราไม่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ตราบใดที่เราไม่มีสิ่งที่จะมากั้นไม่ให้ดุอาของเราถูกตอบรับนะอัลลอฮ์ตะอาลาจะเมตตาเราเพราะอะไรเพราะประการที่5คือยิ่งเราขอดุอามากดุอาจะปกป้องเราให้พ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายให้พ้นจากภัยบาลาให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าไงพี่น้องท่านรอซูลบอกมามินมุสลิมินยะดะอูท่านรอซูลบอกไม่มีมุสลิมคนใด เมื่อเขาขอดุอาท่านรอซูลบอกไลซะบิอิษมินวะลาบิกอตีอะติรอฮิมซึ่งเวลาที่เขาขอเนี่ยเขาไม่เคยขอในสิ่งที่ไม่ดีแปลว่าขอให้อัลลอฮฺตะอาลาช่วยเหลือให้ทำความผิดเช่นวันนี้จะไปทำความผิดขอให้อัลลอฮฺตะอาลาช่วยเหลือให้ทำในสิ่งที่ไม่ดีหรือขอดุอาเพื่อให้ตัดขาดความเป็นพี่น้องตัดขาดญาติใช่ไหมครับไม่ขอแบบนั้นนะขอในสิ่งที่ดีงามท่านรอซูลบอกอิลลาอาตอฮุอิฮดาซะลาตินนอกจากว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานให้แก่คนคนนั้นหนึ่งในสามอย่างต่อไปนี้ ท่านรอซูลบอกอิมมาอัยยุอัจจิละละฮูดะอวะตะหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาจะรีบเร่งในการตอบรับดุอาให้กับคนคนนั้นแปลว่าขอปุ๊บได้รับปั๊บ ใช่ไหมครับสองว่าอิมมาอัยยัดดะคิรอฮาละฮูฟิลอาคิเราะห์หรือไม่อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ให้คนคนนั้นได้รับในสิ่งที่เขาปรารถนาแต่พระองค์จะเอาความดีงามเหมือนกับสิ่งที่เขาขอเนี่ยเก็บไว้ให้เขาในโลกนะทำไมพี่น้องเพราะอัลลอฮ์รู้ว่าบ่าวคนนี้หากว่าเขาได้รับในสิ่งที่เขาขอเขาลืมอัลลอฮ์แน่โอ้อัลลอฮ์ฉันอยากได้บ้านอัลลอฮ์ฉันอยากได้ริสกีมากๆอัลลอฮ์ฉันอยากได้เงินได้งานตรงนั้นได้งานตรงนี้สุดท้ายไม่ได้ทำไมล่ะพี่น้องอย่าท้อแท้เพราะอัลลอฮ์รู้ว่าหากว่าเราได้ มันลืมอัลลอฮ์แน่หรือมันจะเอาไปทำในสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮ์ตะอาลาโกรธกิ้วสุดท้ายแล้วเขาคนคนนั้นถูกกันออกจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาและหวังดีกับเขาจึงเก็บความดีงามนั้นไว้ให้แก่คนคนนั้นในโลกหน้าประการที่สามท่านรอซูลบอกว่าวะอิมมาอัยยะดฟะอะอันฮุมินัสซูอิมิตละฮานอกจากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะเอาดุอาที่เขาขอน่ะเป็นสิ่งที่ปกป้องบาลาที่จะลงมาประสบกับคนคนนั้นสุดท้ายคนคนนั้นได้รับความปลอดภัยและรอดพ้นจากบาลาที่เกิดขึ้นเหมือนกับสิ่งที่เขาขอแปลว่ายิ่งขอมากอัลลอฮ์ตะอาลายิ่งจะปกป้องเราให้พ้นจากความชั่วร้ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองและในอีกรายงานหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรพี่น้องบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับดุอาของคนคนนั้นตราบใดที่เขาไม่รีบ มาลัมยะอะญันไม่รีบแปลว่าจะอยากจะได้เนี่ยจะเอาให้ได้เวลานี้เลย ใช่ไหมขอแล้วขอแล้วทำไมไม่ได้ บรรดาซอฮาบะห์ถามท่านรอซูลบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์วะมาอาจัลวะมาอาจัละวะมาอาจันตุฮูแล้วรีบเร่งแบบไหน ท่านรอซูลแล้วดุอาแบบไหนที่เป็นดุอารีบเร่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ตอบรับเนี่ยท่านรอซูลบอกว่าดุอาแบบนั้นก็คือดะเอาตุวะดะเอาตุวะลาอาราฮูยุสตะจาบุลีคนคนหนึ่งขอดุอาบอกว่าฉันขอแล้วฉันขอแล้วไม่เห็นเดี๋ยวอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับฉันเลยเห็นไหมแปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่เขาขอเขาก็ไม่ได้เชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับในสิ่งที่เขาวิงวอนขอฉะนั้นพี่น้องจำสามสิ่งนี้ไว้ให้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่เราอยู่ในเดือนรอมฎอนและในขณะที่เรากำลังถือศีลอดเพราะท่านรอซูลสอนไว้บอกว่าซะลาซะตุน ท่านรอซูลบอกดุอาสามจำพวกนี้จำไว้ให้ดีนะครับท่านรอซูลบอกลาตุรัดดุดะอวะตุฮุมอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ จะไม่ตอบกลับในการร้องขอของเขาแปลว่าเมื่อไรที่เขาขออัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับดุอาของคนสามกลุ่มนี้คนแรกคือใครอัลอิมามุอัลอาดิลหนึ่งผู้นำที่มีความยุติธรรมอิหม่ามที่มีความเป็นธรรมมีความยุติธรรมสองวัศออิมุฮัตตายุฟติรอสองคนที่ถือศีลอดจนกว่าเขาจะละศีลอดฉะนั้นตั้งแต่เช้ามาจนกระทั่งก่อนถึงเวลาอาดานละหมาดมักริบขอดุอามากๆพี่น้องเพราะเราอยู่ในช่วงเวลาที่ท่านรอซูลสัญญาว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับดุอาของคนที่ถือศีลอดจนกว่าว่าเขาจะละศีลอดและคนที่สามวะดะอวะตุลมัซลูมิตุฮมัลุอะลัลกอมามดุอาของคนที่สามคือดุอาของคนที่ถูกซอเลมคนที่ถูกอาธรรมท่านรอซูลบอกเมื่อคนคนนั้นขอดุอาอัลลอฮฺตะอาลาจะยกดุอาเนี่ยให้ขึ้นไปเหนือฟากฟ้าอยู่บนก้อนเมฆวะตุฟตะฮุลาฮาอับวาบุสสมาและเมื่อนั้นประตูชั้นฟ้าเนี่ยเจ็ดชั้นฟ้าเนี่ยจะถูกเปิดออกใช่ไหมครับวะยะกูลุร็อบบุอัซซะวะญัลละและเมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะกล่าวบอกว่าวะอิซซะตีละอันซุรันนะกะวะลาบะอดะฮีนฉันข้าขอสาบานต่ออำนาจของข้าใครกล่าวพี่น้องอัลลอฮ์กล่าวข้าขอสาบานต่ออำนาจของข้าว่าข้าจะช่วยเหลือเจ้า แม้ว่าจะหลังจากนี้ก็ตาม ฉะนั้นดุอาของคนที่ถูกอาธรรมจึงเป็นดุอาที่อันตรายใช่ไหมครับโดยนี้ท่านรอซูลสอนให้เราระวังการอาธรรมไม่ว่าคนที่ถูกอาธรรมจะเป็นมุสลิม หรือไม่ใช่มุสลิมก็ตามฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเรานะครับและส่วนพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในค่ำคืนนี้เนี่ยมีสองชื่อพี่น้องและเป็นสองชื่อที่เข้ากับการขอดุอาของเราทบทวนก่อนครับ มีชื่ออะไรบ้างเราเรียนไปแล้ว ใครจำได้บ้างหนึ่ง อัลลอฮ์สอง อัลอิลาห์สามอัลร็อบสี่ อัลรอฮ์มาน ห้าอัลรอฮีม หก อะไรนะครับ อัลฮัยเจ็ดอัลกอยยูมแปดอัลอาฮัดเก้าอัลวาฮิด10อัลศอมัด11อัลอาวลวัลอาคิรวัลซาฮิรวัลบาติน15อัลมันนาน16ซุลญะลาลิวัลอิกรอม17อัลกุดดูส18อัสซุบบูฮ์ วันนี้มี19และ20อัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงมีชื่อว่าอัลกอรีบ อัลกอรีบ แล้วก็อัลมุญีบ อัลกอรีบแปลว่าอะไรพี่น้องอัลกอรีบแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ผู้ทรงอยู่ใกล้ อยู่ใกล้บ่าวของพระองค์ที่ศรัทธาที่มีความยำเกรงอยู่ใกล้ที่นี้หมายถึงอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงเฝ้ามองอัลลอฮฺตะอาลาทรงได้ยินในสิ่งที่เขาวิงวอนร้องขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงช่วยเหลือคนคนนั้นในขณะที่อัลลอฮฺตะอาลาอยู่ไหน อยู่เหนือบัลลังก์ของพระองค์ ใช่ไหมแต่อัลเลาะห์ตะอาลาเฝ้ามองตลอดอัลเลาะห์ตะอาลาได้ยินในสิ่งที่เขาขอนี่คืออัลเลาะห์ตะอาลามีชื่อว่าอัลกอรีบสองอัลมุญีบแปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าอัลเลาะห์ตะอาลาพระองค์คือผู้ที่ตอบรับดุอาของบ่าวของพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาได้ยินแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาสัญญาว่าใครก็ตามที่วิงวอนขอต่ออัลเลาะห์อัลเลาะห์ตะอาลาจะตอบรับในสิ่งที่เขาร้องขอแม้ว่าสิ่งที่เขาขอจะมากมายแค่ไหนก็ตามแม้ว่ามันจะมีจำนวนมากแค่ไหนก็ตามจะแตกต่างกันแค่ไหนอัลเลาะห์ตะอาลาสามารถที่จะตอบรับและสิ่งที่พระองค์มีไม่มีทางไม่มีวันที่มันจะลดน้อยลงไปแต่อย่างใดโดยเหตุนี้อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานว่ายังไงพี่น้องอัลเลาะห์บอกฟัสตัฆฟิรูฮุอันนี้เป็นคำพูดของใครเป็นคำพูดของอัลลอฮ์ที่พระองค์พูดถึงสิ่งที่ท่านนบีซอและห์ได้กล่าวกับกลุ่มชนของท่านคือพวกซามูดบอกว่าฟัสตัฆฟิรูฮุซุมมะตูบูอิลัยฮิดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์และกลับเนื้อกลับตัวไปยังพระองค์เถิดทำไมอินนะร็อบบีกอรีบุมมุญีบแท้ที่จริงพระผู้เป็นเจ้าของฉันเนี่ยพระองค์ทรงอยู่ใกล้พระองค์ทรงตอบรับดุอาของบ่าวของพระองค์ฉะนั้นอัลลอฮ์มีชื่อว่าอัลกอรีบและก็อัลมุญีบอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้อีกอายะหนึ่งบอกว่าวะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนี เมื่อบ่าวของข้ามุฮัมมัดเมื่อบ่าวของข้ามาหาเจ้าและถามเจ้าถึงข้าฟะอินนีกอรีบให้บอกเข้าไปว่าข้าเนี่ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้ไม่ได้แปลว่าอยู่กับเราในโลกนี้แต่อัลเลาะห์ตะอาลาอยู่ใกล้คืออัลเลาะห์ตะอาลาคอยช่วยเหลืออัลเลาะห์ตะอาลาคอยสนับสนุนอัลเลาะห์ตะอาลาเมตตาอัลเลาะห์ตะอาลาได้ยินอัลเลาะห์ตะอาลาตอบรับดุอาใช่ไหมครับอิซาดะอุญีบุดะอวะตัดดาอิอิซาดะอานและข้าจะตอบรับการร้องขอดุอาของคนที่เขาขอเมื่อเขาขอต่อข้าอัลเลาะห์ตะอาลามีเงื่อนไขว่ายังไงคนที่จะได้รับการดุอาถูกตอบรับฟัลยัสตะจีบูลีดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงเชื่อฟังจงตอบรับจงปฏิบัติตามข้าวะลิยุมินูบีและจงศรัทธาต่อข้าละอัลละฮุมยารชูดูนเพื่อที่พวกเขาจะได้รับกับทางนำฉะนั้นนี่เป็นเงื่อนไขที่สำคัญในการขอดุอาคือการที่เราจะต้องอีมานต่ออัลลอฮ์อย่างถูกต้องและสมบูรณ์และจะต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เมื่อนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับในสิ่งที่เราร้องขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม